ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ตัวนี้นะครับ ใครเล่นเกมนาน หัวร้อน ไลฟ์สดนานเครื่องร้อนนะครับ เอาไปเลย เย็นสุดคือลบห้าเนี่ยผมเปิดแล้วนะครับ ผมลองเปิด test ได้มาปุ๊บเสียบปลั๊กปั๊บนะครับ มือถือใครไม่มี MagSafe เขามีแผ่นเหล็กมาให้นะครับ เอาวางติดกับเคสได้ ติดกาวได้ ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ วางติดเลย อ่ะ ทุกคนมีไฟ อาร์ จี บี มีพัดลมตัวใหญ่ระบายอากาศ ตัวนี้บอกอุณหภูมินะ ตอนนี้อุณหภูมิที่ทำงานอยู่คือ อ่า สี่องศา อ่ะ ด้านนี้นะครับ ให้ความเย็นนะครับ อ่ะ สักแป๊บหนึ่งผมว่าคงน้ำแข็งขึ้นเนี่ยนะลบห้า อุ้ย เย็นจริงนะครับผม ดูลายมือผม เย็นจริง อือหือ แล้วตัวนี้ใช้วัดอุณหภูมิได้นะ ดูนะ เมื่อกี้มันสี่องศาใช่ไหม มือผมอะอุ่นๆใช่ไหม ผมไปวางทาบ อ่ะดูนะ เดี๋ยวดู สามองศา สองละ สองละ เดี๋ยวเริ่มเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วนะทุกคน หนึ่งองศาแล้วนะครับ เอาเป็นว่าทุกคนไม่ต้องใช้ตัวใหญ่เหมือนผมก็ได้นะ ไอตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับ iPad นะครับ ให้เลือกตัวเล็กๆสำหรับมือถือไปก็ได้นะครับ